อัฏฐะครั้งนั้น เสฏฐีอันว่าเศรษฐี อาหะกล่าวแล้วว่า เครื่องหมายคำพูด อมะแน่แม่ กาลิผู้ชื่อว่ากาลีตวัง อันว่าเจ้าอาทายะอุ้มเอาแล้วอิมัง ทาลกังซึ่งเด็กนี้ อภิรุหิตวา ขึ้นเฉพาะแล้ว โจระปะปาตะปัปพะตัง สู่ภูเขา ที่ยังโจรให้ที่ยังโจรให้ตกไป ขิปปะ ลงหิลบหิจง โยนไปปปาเตในเหว
ทาลโก อันว่าเด็ก ปฏิหัญญมาโน กระทบเฉพาะอยู่ ปัปพัตตะกุญชิยัง ที่ท้องแห่งภูเขาสัสสะ ขันดาขันดิโก เป็นผู้มีท่อนน้อยและท่อนใหญ่หุตวาเป็น ปฏิสติ จักตก สสติกับโสอนุกันนะครับ ปฏิสติจักเป็น ภูมิยัง จะตกไปที่ภาคพื้น มัตตามัตตภาวะภาวังจะอัสสะจะดึงจะมาจะก็ตวัง อันว่าเจ้า อัสสะทาลกัสสะ มัตตามัตตภาวัง ยตวาวะ ยตวารู้แล้ว ซึ่งความที่ แห่งเด็กนั้น เป็นผู้ตายแล้วหรือไม่ตายแล้วเทียว อาคเชยะพึง มา อิติดังนี้
ตัง กาลิหรือนางกาลิกะนางกาลีนั้นใช้กับ อาหะกล่าวแล้วว่ากล่าวกะ กล่าวกะนางกาลีนั้น เริ่มต้นใหม่ จบแค่ตรงนี้ สา กาลิ อันว่านางกาลินั้น เนเนตวานำไปแล้ว ตังทาลกัง ซึ่งเด็ก นั้น ตัตถะฐาเนในที่นั้น ทัตตวา ยืนอยู่ ตวาแล้ว ปัปพะตะมัตถตะเก บน อันตะที่สุด ปัพพะ ภูเขาแห่งภูเขา สัสสะ ขิปปิโยนไปแล้ว ปนะก็ มหาเวณุคัมโพ มหาเวณุคุมโพ อันว่าพุ่ม อันว่าพุ่ม แห่ง ไผ่ใหญ่ นิสสายะอาศัยแล้ว ปัพพัตตะกุฉิงซึ่ง ซึ่งท้องแห่งภูเขา สัสสะ ตังโขนั้นแล วุฒิเจริญแล้ว ปัพพัตตานุสา เลนะเอวะ ตาม แนว แห่ง ภูเขา นั้นเทียว คำศัพท์บาลีมหาเวณุคุมโพ แปลว่าพุ่มแห่งไผ่ใหญ่แจกเหมือนปุริสะ เป็นฉัตถีตัปปุริสะสมัยวิเศษณบุพบทเป็นการภายใน มหันโตเวณุ มหาเวณุไผ่ใหญ่ เวณุแปลว่าไผ่ มหันโตแปลว่าใหญ่ อันนี้แปลว่า พุ่ม แห่งไผ่ใหญ่ ตรงแปลตรงๆนะครับ พุ่มแห่งไผ่ใหญ่ ขวามาซ้าย ชินชุกะคุมโพ อันว่าพุ่ม แห่งกะพังโหม คณชาโต อันเป็น พุ่มหนาทึบ ชาโตเกิดแล้ว อวัฑริท่วมทับแล้ว มัทธกัง ซึ่งยอดตัสสะ มหาเวณุ คุมพัสสะ แห่งพุ่มแห่งไผ่ใหญ่นั้น ทารโก อันว่าเด็กปะตันโตเมื่อตกไป ปฏิตกไปแล้ว ตัสมิงคุมเพบนพุ่ม นั้น โกชะเววิยะ อันราวกับว่าผ้าโกเชา ตังทิวสัง กังทิวสัง ในวันนั้น อัตโถ อันว่าความต้องการเวณุนาด้วยไม้ไผ่ โหติย่อมมี นาลกาลเฉทะกัสสะ แก่ แก่นายช่างสานผู้เจริญที่สุด โส นลกาลเฉทะ โก อันว่านายช่างสานผู้เจริญที่สุด นั้น กันตวา ไปแล้วสัทธิงกะปุตเตนะ ด้วยบุตร อารัพภิเริ่มแล้ว ฉินทิตุงเพื่ออันตัด เพื่ออันตัด เวณุคุมพัง ซึ่ง ซึ่งพุ่ม แห่งไผ่นั้น ตัสมิง เวณุคัมเพ ครั้นเมื่อพุ่มแห่งไผ่นั้น จลันเต ว่ายอยู่อันตะ ทะละโก อันว่าเด็ก อกาสิได้กระทำแล้ว สัทธัง แห่งนิหิเป็นมะ ซึ่งเสียง โส โสนรกะ นรกาละเฉฏฐโก อันว่า อันว่านายช่างสารผู้เจริญที่สุดนั้น จินเตตวา คิดแล้วว่า สัทโธ อันว่าเสียง ทะละกัต ทะละกะสัทโทวิยะ เป็นราวกับว่าเสียงแห่งเด็ก โหติ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ อภิรุหิตวา ขึ้นเฉพาะแล้ว เอเกนะ ปัสเสนะ โดยข้างข้างหนึ่ง ทิสวา เห็นแล้ว ตังทะละกัง ซึ่งเด็กนั้น ตุฏฐจิตโต ผู้มีจิตยินดีแล้วว่า ปุตโต อันว่าบุตร เม อันเรา ลัทโธ ได้แล้ว อิติ ดังนี้ อาทายะคะโต พาเอาไปแล้ว กาลี อันว่านางกาลี ทันตวา ไปแล้ว สันติกัง สู่สำนัก เสฏฐิสสะ เศรษฐิสสะ ของเศรษฐี เตนะ เศรษฐี ปุจฉิตา ผู้อันเศรษฐีนั้นถามแล้ว อาจิกขิตวา เทล บอกแล้ว ตัมปวัตติง ซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่ว ตัง นั้น เศรษฐินา คัจฉะนังปุนะสหัสสังทัตวาอาเนหิติ อาเนหิอิติวุตตา ผู้อันเศรษฐีวุตตากล่าวแล้วว่า ตวัง อันว่าเจ้า คัจฉะลงหิลบหิ จงไป ตวัง อันว่าเจ้า ทัตวาให้แล้ว สหัสสัง ซึ่งพันแห่งทรัพย์ อเนหีติ จงนำมาซึ่งเด็กนั้น นังทาระกัง ซึ่งเด็กนั้น ปุนะอีก อากาสิได้กระทำแล้ว ตถา เหมือนอย่างนั้น